กรณีแต่ก่อนเนี่ยที่ขึ้นมาโดนต่อยก็ดึงเราเนี่ยเขาบอกสนิทแต่ถ้าดึงกลับเนี่ยกลายเป็นมีเรื่องอะ
เลือกที่จะไม่ใช้กำลังโต้ตอบกลับ
ไม่ใช่ค่ะกับด้านเวทีเนาะ
อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรเรียกปิงให้โทรเรียกปิง
อุ้ยจริงๆเอ็มไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคุณแม่เนี่ยเมาเข้าใจได้ถ้ามูลำไยก็คือ
ใจง่าย
น้องก็ไม่ได้ผิดอะไรเอ็มว่าทุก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 วงแล้วกันอย่างลำไยเองก็ก็มีการ์ดจ๊ะก็มีการ์ดทุกคนมีการ์ดของเอ็มอะถ้าเอ็มเจอเหตุการณ์งั้นก็คงจะต้องให้การ์ดทางร้านคุยเพราะเรื่องเกิดจากทางร้านให้ให้เขาจัดการถ้าสมมติสนิทกับเราเรารู้จักเนี่ยเราคุยได้แต่ถ้าบางคนที่ไม่รู้จักหรืออะไรเงี้ยก็ให้ทางทีมงานเคยมีเหมือนกันค่ะตอนนั้นเราก็บอกการ์ดแล้วก็เอ็มก็เรียกเลยบอกการ์ดดูหน่อยจ้าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบวีนเลยขนาดนั้นเรื่องแบบนี้ต้องเอ็มว่าร้านต้องดูแลก่อน
ๆอืม
ต้องร้านร้านต้องอย่าคิดว่าเฮ้ยวงนี้เขาจอยปล่อยไปเหอะวงนี้ไม่เอ็มว่าร้านต้องดูแลเพราะว่าจำกรณีแต่ก่อนในที่ขึ้นมาโดนต่อยก็เหมือนกันอันนั้นเอ็มว่าบางทีก็ปล่อยปละละเลยเกินเอ็มว่าการ์ดก็ต้องสำคัญเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหน้าข้างหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีถึง
งี้เลย
เนียนเนียนเนียนไม่ถ้าอย่างนั้นเดิน
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่
ไปเรียก
<laughs> ไม่ก็แบบ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็บอกผู้จัดการแบบมึงจัดการเคยเคยเคยขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาแบบว่าดึงอะไรขนาดนั้นเหมือนอยากจะขึ้นมาจอยด้วยเพราะว่าเขาคิดว่าเราจอยมากๆแต่ว่าถ้าขึ้นหนึ่งขึ้นสองอะขึ้นสามทุกคนก็จะขึ้นมาหมดอย่างเงี้ยก็เริ่มเละเทะละ เอ็มเข้าใจเพราะว่าภาพที่เราสื่อไปเราเป็นคน friendly มากๆด้วยอะไรเงี้ยเขาบางทีบางคนเจอก็แบบดึงผมมั่งอะไรเอ็มว่าให้อยู่ในขอบเขตดีกว่าเพราะว่าเขาดึงเราเนี่ยเขาบอกสนิทแต่ถ้าดึงกลับเนี่ยกลายเป็นมีเรื่องอะ
อืม
อืม
ถ้าเกิดเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็มีการแบบว่ามาพูดว่าฉันเมาฉันขาดสติในภายหลังแบบเนี้ยยังในหาศิลปินเองมันยังคงโกรธลงอยู่ไหมอ่ะ
เอ็มว่า moment นั้นน่าจะเป็นการงงมากกว่าไม่น่าจะโกรธเพราะว่าเขาไม่ได้มาแบบถึงเนื้อถึงตัวมาตบมากระชากเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เลือกที่ฟังเอ็มมาเอ็มเลือกที่จะไม่ใช้กำลังโต้ตอบกลับ
ไม่ใช่ค่ะกับด้านเวทีเนาะ
อ่า
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรเรียกปิงให้โทรเรียกปิงให้
ไม่คือเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะเอ็มยอมรับกับเวลาเราเป็นศิลปินเราขึ้นเวทีเนี่ยเราต้องรับให้ได้กับคนทุกรูปแบบเพราะว่าหนึ่งเราเข้าไปเล่นกับสถานที่แบบนี้แต่ว่าอย่างที่เอ็มบอกไปตอนแรกร้านก็สำคัญการ์ดก็ต้องครบเหมือนกัน
อ่า อ่า
คงไม่ได้มีการใช้กำลังถ้าเขาไม่ได้แบบโหอะไรขึ้นมา
กระชากเราลงไป
ใช่
อ่ะแล้วถ้าเวลาอยู่กับคุณจ๋าล่ะถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วเราจะสะกิดเพื่อนเรายังไงหรือเพื่อนเราจะช่วยเรายังไง
เออ
ให้จ๊ะให้จ๊ะจัดการเหรอเรายืนเฉยๆ
เราคิดว่าใครเป็นคนจัดการได้กว่าเรากับจ๊ะ
เออ อีนั่นพึ่งไม่ได้หรอกอย่าไปอย่าไปถามเขา
อ๋อ
คือเราสองคนเวลาเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย เอ็มจะเรียกแต่ผู้จัดการอย่างเดียวให้เขาจัดการเพราะว่าถ้าเราทำอะไรไปนิดนึงต่อให้เรา ทำแล้วหกใส่เขาอ่ะเขาก็เป็นการคิดว่าเราไม่ให้เกียรติเขาแล้วแต่ถ้าเขาทำขึ้นมาอ๋อเขาแค่ไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหลีกเลี่ยงการปะทะ
ใช่
อย่างเหตุการณ์ล่าสุดเขาบอกว่ามันจำอะไรไม่ได้เลยในคืนนั้นจากประสบการณ์ที่เราเคยดื่มมา
อืม
อ่ะถามมาเอมคิดว่าคำถามไอ้คำตอบนี้มันฟังขึ้นไหม
เออ เออมันฟังขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
เพราะเราเคยใช่ไหมเพราะเราเคยใช่ไหม
ก็เกิด
อ๋ออ๋อ เรามองสองมุม
ใครๆก็เคยค่ะ
อ๋อเรามองสองมุม
เรามองสองมุมอ่ะเอ็มเอ็มอันเนี้ยกรณีคุณแม่
อ๋อ อ่า
อ่าของคุณแม่เนี่ยอุ้ยจริงๆเอ็มไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ
อ่า
คือคือคุณแม่เนี่ยเมาเข้าใจได้แต่ว่าจริงๆเออเอ็มว่าเขาก็คงเมาแหละเอ็มว่าเขาคงเมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรามองในมุมเราด้วยแล้วในมองในมุมลำไยด้วย
ใช่มองในมุมเราด้วยนะมองถ้ามุมลำไยก็คือ น้องก็ไม่ได้ผิดอะไรหมายถึงร้านก็ต้องเตรียมการ์ดให้ให้ครบให้ทุกคนมีสติละกันเพราะว่าเมาได้อ่ะเราเมาได้เธอก็เมาได้ฉันก็เมาได้เหมือนกันอยากให้มีสติในการ มีสติในการดื่มไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ดื่มมันก็ต้องเอาจอยอ่ะแต่ว่าไงเดียพูดว่า อ่ะอย่าเมาจนขาดสติแล้วกันมีสติในการดื่มนิดนึงอย่าขาดสติเกินเอาก็เมาได้คืออย่างสงกรานต์เนี่ยเมาไปเลยเมาก็อย่าไปละลานแค่นั้นอ่า